demo ออกไปลุยได้แล้ว อย่ามัวแต่นอน ขออีกแก เรียกหมอให้กูทีกูเริ่มจะง่วงแล้วล่ะ เป็นที่อะไรของมันวะ
Mission begins in 30 seconds.
โอ้ต้องรอฉันเล่นแน่ รู้ไหมว่านั่นแพงขนาดไหนตั้ง$30เลยนะเว้ย เดี๋ยวฉันจะฆ่าแกหลังจากตอนศึกเริ่มขึ้น โอ้ งั้นขอถอนคำพูดตอนนี้เลย เอาจริงดินี่นายไม่คิดจะแบ่งคนอื่นมั้งเลยหรือไงเนี่ยฮะ เรื่องของกูมึงอย่ามาเสือก
2, 1. Get to the control points.
จัดการแม่งฆ่าแม่งให้หมดเลย เด้อเหรอ เฮ้ยได้ไป ทำเหี้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย คือตอนที่นายเมาแล้วก็หลับอยู่ก็นายจัดการพวกสีแดงหมดเลยนะแบบบ้าคลั่งอะสุดๆเลยตายซะ อยากนายดื่มเหล้านั้นทั้งถังเข้าไปก็ สร้างพลังงานให้นายมหาศาลเลยแหละ พูดง่ายๆคือคนเมานั่นแหละนะ กูไปแล้ว ขอบใจหมออธิบายแทนกู เฮ้ยแต่ก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ไม่เหนื่อยกัน ฉันขอปฏิเสธเรื่องที่นายจะเป็นกำลังพลที่ดีที่สุดของเราเลยนะ เพราะว่านายเมาเกินไปต้องให้หมอรักษานายให้ได้เลยไม่ว่าจะยังไงก็ตามถ้าว่าเขาไม่ทำแล้วก็ฉันจะทำเองโดยการที่จะยึดนายไม่ให้กินเหล้าไป2 ปี นี่คิดว่ามันจะแรงไปหน่อยหรือไงฮะฉันต้องกินตลอดเวลาเลยนั่นน่ะ เห็นที่มือฉันไหมหมวกสีแดงอันสวยงามแลกกับฉันเถอะฉันขอร้องฉันต้องการมันนี่คิดว่าพลทหารอย่างฉันจะแลกเหล้าทั้งโลกเพื่อที่จะให้นายกินแล้วก็ให้ฉันเอาหมวกด้านมาเนี่ยถ้าฉันสามารถใช้เวทมนต์ได้จะทำให้เราหายไปงั้นเป่าให้ฉุบกันใครชนะเอาเหล้าไปเอาที่นายสบายใจเลยแล้วกันแต่ว่าเอาเถอะหน้าฉันต้องการเหล้า 3 2 1 5ฉันคอนนะ นึกว่ามึงโง่ซะอีก เอาเถอะกลับทางกันเถอะเดี๋ยวเราต้องไปจัดการอีกเยอะ ไปกินดูแลกันไหมไม่ เอาตามใจ ฉันบอกได้แล้วฉันพูดคำไหนพูดคำนั้น เอาเฮ้ย เอาไปเก็บ เอามานี่ไอ้สัตว์ นานี่ เอาไปเถอะฉันกินไม่หมดหรอกพวกเนี้ยนะ บ้าเฮ้ย กูไปละ มาช่วยฉันทีเอ้ย เรียกกูเหรอ โอ้นึกว่าจะตีคนอื่นซะอีกนะเนี่ย อ่ะ thank you อ่ะ thank you มองซ้ายมองขวา ฮะ ตัวเช็คให้ดีงั้นก็แดกเลยเบล หมดอายุแล้ววะ อร่อยป่ะ เจ เก่งมากก็มาไฟกับกูที่กองดูหน่อย กูมาแล้วโว้ยแอะ อ๋อเหี้ยเฮ้ยขอคนอื่นดีทีมันแล้ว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 ชึบฮัชชา ปัก ชิบหายเอ๊ะ จัดการไม่ให้หมด ไม่แดกกูหรอก โอ้ยสัตว์ ไม่เลวนี่นะแต่ขอบใจพลทหาร งั้นไปกันเลยโอ้ ยากูรับได้ นั่นนี่ คงจะหมดแล้วล่ะนะ โอเค ซัดต่อ ไม่อะ โยนไม่ลง กินสักหน่อยคงไม่เป็นไร ว้า ไม่อาละวาดฆ่าคนไม่เลวนี่ อย่า ไอ้สัตว์ ตลกมากเลย
You launched the rocket!
จะ อ๋อที่ฉันปล่อยระเบิดออกไปใช่ไหมเนี่ย ถามได้มึงเมาเดินมากดระเบิด เอ้ยนายเป็นคนก่อเรื่องนี้นะก็ต้องทำลายมัน เดี๋ยวนี้ เฮ้ยแล้วใครบอกให้ฉันเลิกเหล้าล่ะ เอาเถอะหน้านะไปทำลายเถอะหากว่าไม่ทำลายแล้วก็เราตายกันหมดแน่เฮ้ย demo ถ้ามึงช่วยเราได้กูให้นี่ อ๋อก็ได้สัตว์ ไปกันเลย ตายซะ เป็นการหยุดระเบิดที่แปลกจริงๆ demo อย่ามาปลุกกูกูจะนอนเฮ้ยกูไม่ได้นอนตั้งหลายวันแล้วหน้าที่กูตามเคย จับสักหน่อยนะ อ่ะ จ้า หยุดระเบิดไว้อย่า อ๋อเฮียเราหยุดมันไม่ได้เป็นก่อนแล้วกู เวลากระโดดหลบ หมอขอตัวเป็นลมแป๊บ ใครเป็นคนบอกให้มึงไปขยับดาบที่กูเสียบไว้เฮ้ย ก็กูไม่รู้นี่จะเป็นแบบนี้แล้วมึงจะแดกเหล้าแล้วนั่นทำไมล่ะฮะ ไอ้กูเอาง่ายๆคือพวกมึงโดนกักบริเวณกันคู่ อย่างน้อยกูก็ได้นอนทักวัน ก่อนวันที่เกิดเหตุ อีตังเมโป้ง <laughs> กูไปแหละ